สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้นางพามาดูคลิปรวมนะคะ รวมคลิปหรือภาพรวมส่วนมากก็เป็นคลิปมากกว่าภาพนะคะ คลิปรวมแห่งปีของนางค่ะนะคะ ว่านางไปไหนมาบ้างนางไปประเทศไทยมานางก็เลยเอาสวนและก็เอาวัดบ้านของนางมาให้ดูนะคะ ที่บอกว่าสร้างพญานาคแล้วก็บอกว่าวัดเล็กๆเก่าๆนั่นแหละค่ะของนางนี่แหละค่ะที่ว่าชาวบ้านร่วมกันสร้างนางก็ไปสร้างไปทำทุกปีละค่ะ ก็ไม่เคยคิดค่าแรงกันนะคะ ชาวบ้านช่วยกันสร้างเนี่ยนี่แหละนางพามาดูเนาะแล้วก็ชมคลิปบ้านชมคลิปสวนแล้วก็แคนาดาด้วยนะคะ ว่านางไปทำอะไรมารวมๆภาพหรือคลิปแห่งปีของนางนั่นเอง ตามให้ดูไม่ให้ดูหมดหรอกให้ดูเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะคลิปมันจะยาวไป แล้วจบจากคลิปนี้แล้วมาชมนางไลฟ์สดกันนะคะ พูดคุยข่าวของลุงพลดราม่าต่อว่าเป็นยังไงดีหรือไม่ดียังไงวันนี้มีอะไรคืบหน้ามาพูดคุยทักทายกันนะคะ เอฟ ซี จ้าคิดถึงก็เลยแวะมาหาเนาะมาคุยกันนะคะ ชมคลิปนี้จบแล้วมาคุยกันพบกับทางในนางไลฟ์สดนะคะสำหรับคลิปนี้เอาคลิปมาฝากความว่านางไปไหนมาบ้าง อันนี้เป็นภาพอยู่แคนาดานะคะ ท้ายคลิปชมหิมะตกวันนี้ด้วยแหละ ไปเราก็จากกันเพียงเท่านี้ในคลิปนี้เจอกันในคลิปไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางค่ะ สวัสดีค่ะ
Gâteau Factory ปาร์ตี้ ฮัลโหล Welcome to Thailand สวัสดี วันนี้เรามากินงานแต่งงานอยู่นะคะกำลังเสริมฉลอง
On a le premier volontaire. Moi, j'en ai des volontaires.
Moi, j'arrivais avec
Là, vous allez voir sur les panneaux, là, vous direz.
เออแมกนาวโบยีเวกลุงใหญ่ปะวะ
Mm-hmm.
On va faire ça du jus de tomate, eux autres, dans le pays.
Tu as fait, Hélène? Tomate comme?
Oui, avec sardine.
Avec sardine.
Avec euh, boisson.
<laughs> Poisson.
Sardine.
Ah ouais? Du jus?
Oui,
Non, non, ils font du jus de tomate puis ils conservent le sardine avec ça.
avec sardine. Avec euh, boisson.
Poisson.
Tomangsi tame embuku.
Sardine.
Sardine.
Ils commencent à donc là.
I, i ale avec boisson.
On a, euh,
Sardine.
on va remplir le bol, là,
นางบอกว่าทำปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศก็ทำเหมือนกันนี่แหละ
Mm-hmm.
มีสดมา
Mm-hmm. Mm. On peut parler bonjour.
Parler only avec YouTube moi parler pas maintenant. Personne ne font pas. Je fais photo photo avec photo photo pour personne la public. ไอโอโตแคนาดาเอ็ม สะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ระไว้
Pourquoi?
นี่ ป้าดบ้านเขา
หนึ่งเดียวในจังหวัดเลยนะเจ๊
อันนี้นี่เขาเอิ้นบุญนี่ยังบ้านเฮาเนี่ย
อันนี้บุญปราสาทข้าวไง
โอ้บุญปราสาทเขาใหญ่แม่นบ่
ปราสาทเขา
โอ้อุ้ย อุ้ยเบียงซูเฟเฟนิว โอ้เฮ็ดบุญกลุ่มเขาใหญ่ ชาวบ้านกำลังซอยกันอยู่จ้ะ โอ้ยงามคักงามคัก ไอ้คือไอเดียดีแท้ออก อาจารย์บ่ โอ้เราเคยผ่านมาหลายแล้วเนาะ เขาท่าเขาท่า ชาวบ้านกำลังซอยกันจัด ทำบุญเขาใหญ่อยู่ มาแล้วล่ะจ้ะ
ห้าลูกนะ เดินทางมาเรื่อยๆห้ามือกูน่ะ รอรถเออต่อเครื่องบอก เออนอนมาเป็นประเทศประเทศ
อันนี้คือแผนกกำเขาจ้ะแผนกกำเขา <laughs> อันนี้เออกำเขา เพิ่นนะ อันนั้นแผนกประกอบ <laughs> แผนกประกอบ
พวกนั้นมันบ่กระทบบ่พวกเขายิงกันอยู่
บ่จ้ะ บ่จ้ะ เปลี่ยนเส้นทางมาทางญี่ปุ่นบัดเนี่ย มาทางเอเชีย มาทางแถบนี้ ถ้ามาทาง ทีวีพี่น้องยักหลับยักนอนค่ะมาให้มานา เย็นสบาย อ่าสวะ
Mhm.
สวะบุกุ
Pas beaucoup.
บุกัว
<laughs> Pourquoi, toi, understand pourquoi?
<laughs> เพิ่นท้องเสีย ตัวเด็ดเจนอ่ะพากันนั่งอยู่หัวให้ไปนาพี่น้อง
คันอันท้องเสียน่ะทำจักจอยตัว ท้องเสียจอยบ่บ่
อืม
Mhm.
ท้องเสียค่ะมากินอาหาร มามาเมืองไทยนี่บ่ว่าแต่กินอาหารนี่ยังกระท้องเสียมันปรับสภาพอากาศอากาศมันร้อนจ้ะ แต่อากาศ เย็นสบายดีค่ะอยู่ท้องไร่ท้องนาคุณน่ะเพิ่งป่าดินกบแก๊บกบแก๊บกินเงียอยู่จ้ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
Bonjour.
เราสองคนมา เดินดูสวนนะคะ แล้วก็ จะมาเอาปลาไปนึ่งกินด้วยค่ะ ดูชมสวน และบ่อปลาเลยนะคะตอนนี้หน้าแล้งนะคะน้ำแห้ง น้ำแห้งหมดแล้วค่ะน้ำแห้งเนาะ สวนยางพาราสวนกล้วยค่ะ
Mhm. Il fait pour Darling, il faut pas y aller voir Darling. Il fait pas beau pour Darling, elle. Il aime pas.
อ๋อเขาห่วงนะคะ เขาห่วงตัวเมียค่ะ เขาห่วงตัวเมียเขาเขาไม่ชอบ ให้ตัวอื่นมาแย่งตัวเมียเขา ตัวผู้ตัวอื่นก็วิ่งหนีหมดเลย ดูดูเขาทำดูเขาทำดูเขาทำ ดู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  ร้อนหน้าแดงเลย อันนี้ช็อป ก็จะมีขายน้ำขายไอศครีมของกินแล้วก็อาหารให้สัตว์ค่ะตลอด ก็เมื่อกี้ก็ซื้อกล้วยที่นี่แหละไปให้ พวกลิงพวกค่างกินค่ะ
ฮัลโหล เรามาเที่ยวเมืองโบราณสมุทรปราการค่ะ ร้อน ประเทศไทยค่ะ หน้าแดงเลย หน้าแดงค่ะ คือแดงเป็นลูกตำลึงเลยค่ะ เพราะว่ามันร้อนค่ะ โอเตฟานบิซาดมัวรูบุกุ ขอบคุณครับ <laughs> โอ้ยขอบคุณขอบคุณครับ
乘坐中国国际航空公司一五八次航班前往上海的旅客请注意，范文超旅客，范文超旅客，听到广播后请速。
ก็ขึ้นลิฟต์ไปขึ้นเครื่องบินค่ะ กลับประเทศไทย อีกเจ็ดชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ออกจากโรงแรมแล้วค่ะ ได้นอนอยู่นี่คืนหนึ่งค่ะ แต่ก็ดีค่ะ เหมือนได้พักผ่อนเนาะ แล้วเพราะว่าเพิ่นจ่ายค่าเสียหายให้ทุกอย่าง ค่าอยู่ค่ากิน ค่าโรงแรม เราก็เดินทางไปขึ้นเครื่องกันค่ะ ตอนนี้นะคะ มาลูเน่น
Mm-hmm.
เฮ้ย ฮัลโหล
Hello.
เบงตัวเลยไทยแลนด์
Mm-hmm. This hour.
เบ ดิทาวเเจ็ดชั่วโมงถึงประเทศไทยค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถนะคะจะไปโรงแรมค่ะ รถเมล์เพื่อไปโรงแรมเนาะ ไปด้วยกันครบทีมเลย <laughs> โอเค อะไร
Mm-hmm.
See you later Thailand
Au revoir.
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้นางจะพามาทำลิปสติกนะคะ ลิปสติกให้มีสีประมาณนี้นะคะ ให้ออกสีเนาะ ให้มีสี แต่เป็นลิปสติกเพื่อบำรุงฝีปากของเรานะคะ ให้มีความชุ่มชื้น ไปดูกันเลยค่ะ ว่านางทำยังไง ให้ปากไม่แตกบำรุงแล้วก็มีสีด้วย